คุณณัฐยาบุญภักดีนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ กับการได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้เรียนรู้ทั้งสิ่งที่ทำแล้วมัน work ได้เรียนรู้ทั้งสิ่งที่ทำแล้วมันแป๊กเนาะ <laughs> แล้วเราก็จะเอาใหม่ลองใหม่ลองวิธีใหม่
แล้วก็ดีใจมากเลยนะคะที่ท่านผอ.มาด้วยตัวเองในวันนี้นะคะเพราะว่าในมาตรฐานนี้เนี่ยค่ะจะขับเคลื่อนได้ด้วยตัวคุณครูไม่ได้เลยนะคะ
จัดกิจกรรมอ่าเห็นเลยการเล่นอย่างอิสระส่งเสริมเด็กแก้ปัญหาตนเองในชีวิตประจำวัน
เรื่องของการกินแล้วเก็บหรืออะไรต่างๆ พวกนี้เราสอนเด็กแน่ๆเลยค่ะ
ที่เป็นแมลงหวี่ก็ยังเป็นแมงหวี่อยู่ก็ยังมีนะคะ
อ่าดีนะ
ก็เป็นแมลงหวี่ต่อไป คนเป็นนกก็เป็นนกต่อไป
อ่า ฉันเป็นกระต่าย
ก็คือรักเธอเนาะ
ทีละมาตรฐานไปดีไหมคะ อ่ามาตรฐานด้านที่หนึ่งสิ่งที่เหมือนกันเท่าที่
คุณครูอบตเครือข่ายดีใจที่จะได้อนุมัติงบประมาณ
กอเอ้ยกอไก่ละคอไข่ในลาว
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ และพบกันใหม่นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ